สวัสดีครับ คลิปนี้จะแนะนำวิธีการนำสัญญาณภาพจาก ไอแพด หรือ ไอโฟน นะครับ โดยใช้ สาม ยู ทู นะครับ เพื่อนำเข้าสู่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือ พี ซี นะครับ Windows ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้ไปโหลดนะครับ โปรแกรมนี้ขึ้นมาโดยพิมพ์เว็บ สาม ยู นะครับ สาม ยู ดอท คอม นะครับ สาม ยู ดอท คอม นะครับ ก็ enter หนึ่งครั้งเราก็จะเข้าไปสู่หน้านี้นะครับ ซึ่งก็จะมีเป็นหน้าแรกตรงนี้เลยนะครับ มีคำว่าดาวน์โหลด เราก็คลิกดาวน์โหลดหนึ่งครั้ง จากนั้นก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ไฟล์ก็จะถูกดาวน์โหลดขึ้นมา รอแป๊บเดียวนะครับ ไฟล์ขนาด หนึ่งร้อยสิบ เมกะไบต์กว่าๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเปิดที่ ไรซีดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับกำลังดาวน์โหลดอยู่ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการติดตั้งนะครับสำหรับข้อดีของวิธีนี้ก็คือจะจะใช้สายนะครับ จะใช้สายในการเสียบเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็ก็มีข้อดีก็คือในส่วนของสัญญาณนะครับ ก็จะเสถียรแล้วก็เราอาจจะลดความเสี่ยงจากการรับสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอื่นๆ ลงด้วยนะครับ ใช้สายอาจจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งด้วยนะครับอ่ะมาแล้วไฟล์ตัวนี้มาแล้ว จากนั้นก็ทำการดับเบิลคลิกนะครับ เพื่อติดตั้งโปรแกรมนะครับ กด yes ไปหนึ่งครั้ง กด install นะครับ แล้วก็กด install รอสักครู่หนึ่งโหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เสร็จสิ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ให้นำสายชาร์จโทรศัพท์นะครับ สายชาร์จ ไอแพด นำมาต่อเข้า แล้วก็ใช้เอาไปเสียบกับในช่อง ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมนะครับไอคอนจะมีไอคอนขึ้นมาตรงนี้นะครับ หลังจากการติดตั้งนะครับดับเบิลคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ตรงนี้เราก็จัดการเชื่อมต่อนะครับ หลังจากเชื่อมต่อเสร็จเนี่ยก็จะมีข้อความขึ้นมาว่า device is connect นะครับ ติดเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วกดโอเคนะครับ หลังจากนั้นข้อมูลของเราก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะมีพวก info พวกแอปต่างๆ พวก photo อะไรก็จะเหมือนกับใน ไอแพด ของเราเลยนะครับ ทีนี้วิธีการในการนำขึ้นจอให้มาคลิกที่ Toolbox หนึ่งครั้งนะครับ Toolbox แล้วก็หาข้อความว่า real time screen นะครับ real time screen เจอแล้วอยู่เนี้ยนะครับ real time screen กดตรงนี้หนึ่งครั้งปั๊บ หน้า iPad ของเราก็จะขึ้นมาแล้วนะครับบนจอแต่มันยังมันยังเอียงอยู่นะครับ กด Landscape ตรงนี้หนึ่งครั้งปั๊บอ่า iPad ของเราก็จะเป็นแนวนอนเรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดนำเสนอแบบเต็มจอ Full Screen นะครับ ก็จะได้ iPad ที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะนำเสนอได้นะครับ เราเลื่อนข้อมูลอะไรเข้าไปนะครับ ก็สามารถที่จะนำเสนอได้นะครับ ใช้แอปต่างๆ ใช้ทำสื่อสอนนักเรียนได้นะครับ ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการสอนออนไลน์ หรือทำคลิปสอนนักเรียนได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ